มาเด้อจ้า ผู้ใดสิมาหมกหน่อไม้กับเจ้ฟ้าเด้อจ้าเด้อ มาหมกหน่อไม้ซอยนะจ้ามื้อนี้ข่อยหมกหน่อไม้ใส่หมักอือเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดหมกใหญ่บ่ได้เด้อเพราะว่ามันใบตองมันหน่อยจ้ะ ขออนุญาตใส่เป็นมือเด้อจ้ะใส่ผักขะแยงพร้อมจ้ะพี่น้องข่อยกับหมกเป็นอยู่ได้ใส่หมักอือ ไปนำเนาะจ้ะเนาะ ใส่บักอือนำย่านบางคนเพิ่นบ่มักกับปานนี้นะจ๊ะ แต่ว่าก็มีแต่ข่อยนี่แหละกินเพราะว่า ผู้อื่นเพิ่นก็บ่ได้มากินนำข่อยนะจ๊ะเนาะข่อยก็หมกเป็นอยู่เด้ นี่ขั้นตอนสุดท้ายสำหรับหมกแล้วก็เอาไปนึ่งจ้า งามบ่ ซุมเจ้าว่าข่อยหมกหน่อไม้งามบ่ข่อยเอาอันนี้ฝานใหญ่ๆเด้อจ้า เพื่อว่าให้มันงามนะจ๊ะ งามสำหรับข่อยแต่สำหรับคนอื่นบ่งามเด้ นี่ ถ้าจริงก็ดึงออกก็ได้จ้ะแต่ว่าข่อยอยากแบบว่าเฮ็ดให้มันแบบว่า ห่อก้นใบตองนะข่อยอยากให้มันห่อแบบว่าก้นใบตองให้มันแบบนี้นี่จ้า แต่ว่าข่อยบ่มีใบกรรไกรตัดข่อยบ่ได้กรรไกรมานำแต่ว่านี่ก็คือหน้าตาของหมกหน่อไม้เจ๊ฟ้าจ้า เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปนึ่งนะคะอุ้ยข่อยไปหลงดึงตัวนี้ว้ายหน้าแตกจ้ะ